สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้ในเกม Roblox โหมด Blackhawk Rescue Mission ห้า นะ วันนี้เราจะมาบุกท่าเรือนะครับผมปราบปรามกองโจรนะครับผมที่มาบุกท่าเรือ บอกเลย อี พี นี้ก็มันแน่นอนโอเคนะครับผมวันนี้เรามากันสามคนนะครับผมมีพี่สองแล้วก็น้องจิวแล้วก็ผมนะครับผมโอเค ไปรับชมให้สนุกกันเลยไปไป let's go let's go สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในช่องยี่สิบสองนะครับผมอยู่กับเกมสยองขวัญไม่ใช่ล้อเล่น เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมจะพูดชื่อช่องผมอะ
อ้าว อ้าวเหรออ้าวสวัสดีเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขอ take ใหม่ take ใหม่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เอ่อ channel Toner nine นะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรทอทอเนื้อไหน
Toner nine ไงโทนนายโทนนาย
ทอ
โทนนาย
ไม่ใช่โอเคนะครับผมก่อนรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ได้ไหมครับผมโอเคถ้าใครยังไม่ subscribe ก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมโอเคแล้วก็กด subscribe ช่องพี่สองด้วยนะครับวันนี้เรามากับพี่สองแล้วก็น้องจิวนะครับผมโอเค
อ่ะหนึ่งสองสามจ้าเอ
อะไรวะ
อะไรของกูวะ พาน้องทำอะไรวะเนี่ย
เออพาเด็กผู้หญิงมาทรมานนะครับวันนี้
ไม่เป็นไรเธอหญิงแกร่งพลังช้างอยู่แล้ว
พลังช้าง
อืม สวยถึกและบึกบึนเนี่ย
ถึงเลยบึกบึน
เออ
หรือออกจะบอกบาง
เฮ้ยทำไมไฟพี่มันไม่สว่างเลยวะ
กดใน mission ดิพี่ใน mission
ฉัน
ใน mission
เปิดไฟเทนะครับต่อนอนอต่อต่อนอต่อนอต่อนอต่อ
ผมใส่แล้วก็ถอดใส่แล้วก็ถอดอยู่ใน mission นี่
จะพาเด็กอ่ะเอาเอากด F ไม่เนี่ย
ไอ้อะไรของพี่เนี่ย พี่ไม่ขับดีๆเรียบร้อย
เรียบร้อย นั่นน้ำเหรอ
เนี่ยเรามาแบบไม่ให้ศัตรูรู้ไง
เอาก็น้ำไง เห็นเป็นอะไรเห็นเป็นไฟอะ
น้ำเหรอ
นี่แหละน้ำโรบอก
พี่บอกเป็นน้ำได้ยังไง
ตายเลยมาพลทหารจิว พลทหารสอง โอ้โหเยี่ยมันยิงเปิดมาเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้ พลทหารต้น เกือบโดนเข้าหัวแล้วพลทหารต้น
ไงครับพลทหารสอง เรียบร้อยแล้ว เขาเหมาไปหมดแล้วมาด้านนี้เฮ้ยรถรถ โอ้โอ้โหเยี่ยนี่มันเหมาหมดเลยเหรอ โอ้โหเขาเข้ามาโหดเขามาโหดให้เขายิงไปแล้ว
แม่นน่ะ แม่นน่ะ
ให้เขาแบกให้เขาแบก
โปล็อกเป้า
โผล่ล็อกเปล่า นี่ นี่
จะจะจะ
ไอพวกชุดดำนี่แม่งถึกมากเลย เอามันเอามันเรียบร้อย แหก
เย้ย
ใจเย็นพี่ใจเย็น โอ้โหเฮียระเบิด เอามันใส่มัน อืม อืมอืม โอ้ยเฮียกว่าจะตาย ไอ้พลทหารจิวอยู่ไหนวะ
เออพลทหารจิวไปไหนแล้ววะ
อยู่ข้างๆผมเนี่ยด้านซ้าย โอ้ยเยอะเกิน โอเคแตกแต่ยังไม่แตกหมด
โอ้โอ้โอ้ซ้ายมือ
เยอะเกิน
เออ
ขวามือซ้ายมือ
ตายหมดยังวะ
ยังไม่หมดนะใจเย็น
เข้าเข้าที่กันบังด้วย
โอ้ยเหี้ยมันมันออกมานี่เยอะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มี โอ้ไม่นะ เฮ้ยตายแล้วโอ้โหเหี้ยผมเกือบตายเหมือนกันพี่
หิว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 
หิวไปแล้วหิวไปแล้ว
ดูแลกันและกัน เข้าที่กันบัง
ใจเย็น อ้าวแล้วมันยิงมันอยู่ไหนอะ เฮ้ยหมวกเปเล่หมวกเปเล่กำลังใส่กระสุนโอเค มีปะ
ยิวจัด
จัดจิวจัด นี่
อีกไรอ่ะ
จัดไปสวยถึกและบึกบึน
<laughs> สถึกเลยบึกบึน
ยิง
โอเค โอ้โห
เอาว่ะ ตัวตึงแม่กองว่ะโอเค
ตัวตึงตัวตึงสมุทรสาคร
อืม ตัวตึงมหาชัย
พี่
จะกินอาหารทะเลเลย
<laughs> หิวเลยเนี่ย
หอยแครงอยู่ตลาดวันนั้นก็หมด <laughs> พี่สองบอก
น้ำตาแทบไหลเย้ย
เอาอีกเอาอีกสรุปเอาหมด
ซื้อไม่ทัน
<laughs> แม่งไอ้คนข้างๆมึงยืนมองหน้าเลย
พี่นี่ถึงก็เดินถอยกันเลยทีเดียว
เออลุงคนนั้นบอกเอาหมดป้าข้างๆยืนมองหน้าเลย เฮ้ยใครยิงอะไรวะใครยิงสังกะสีวะเมื่อกี้ จิ๋วหรือเปล่า
พี่พี่
พี่ ยิงคนนั้นเนอ
ทำไร
ทำไรเอาไว้รุ่นอะ
ทำไม
จิวอยู่ไหน เดี๋ยวถ้าจิวจิวไปขี่รถอะไร
นะฮะ
จิวไปขี่รถโจร
ต้นมุมเดิมต้นมุมเดิน
ไอ้เหี้ย
มุมเดิม
โอ้ยครับ
ใจเย็นพี่ใจเย็น
มุมเดิม
อยู่ไหนบนบนเคนบนเคนมีอยู่
นู่นนู่น ใช่ใช่
โอ้ยยิงยากเกิน
เคนเคนจัดเลย
ตายละหนึ่งมีสอง
เคนตรงนี้ด้วยเคนตรงนี้ด้วย
เคนหมวย
เออนั่นแหละเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบ
ไม่เป็นไรพี่มีระบบเซ็นเซอร์มีระบบเซ็นเซอร์
เกือบแล้ว ล่วงไปหนึ่งขั้นนั้นนั้น
นั้นนั้นบนเคนจะตายยังพี่ขวามือ
ตายละตายละ
จิวอยู่ไหนวะเนี่ย
ไอ้ขวาขวามาขวายัง
จิวขับรถเล่นอยู่
พลทหารจิว <laughs> มายิงช่วยก่อนกระสุนจะหมดแล้ว
มายิงมายิงเดี๋ยวกระสุนพี่จะหมด
เอาไงอ่ะ
เอฟไง
กด F กด F กด F
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ชิ
เฮ้ยอะไรอะไร
กูจะตาย อุ้ย
มันยิงอยู่นี่นี่ใกล้ๆนี่
เอื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อย่าพูดเอื้อดิ เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้นเอื้อ ต้นเอื้อแล้ว
ต้น เอาพี่พูดเอื้อแต่พี่ยืนขึ้นได้คืออะไร เดี๋ยว แนวไหนนี่
ต้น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 เคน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 
ยังมีเหรอเอาผมยิงไปแล้วนี่ ตายละ เหี้ย
สวย
พวกตัวสามห้าบาทนี่แม่ง แบบถึกเลย จิวระวังตกหน้าตกเรียบร้อยแล้วนั่นนั่น
ตัวละสามบาทห้า
ระวังด้วยระวังด้วย
เฮ้ย เสียงอะไรวะยิงเฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบนหอคอย
เนี่ยหอคอยใกล้ๆเนี่ย
เออเรียบร้อยลง
โอเค อยู่ข้างล่างน่าจะมีหรือเปล่า
มีครับมีครับ
เนี่ยเนี่ยข้างข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างเรียบร้อยโอ้โหเหี้ยถึกเกิน
ถ้าไม่เดินไม่เดิน
เหี้ยกินข้าวกับอะไรวะ
นี่แน่
เออตายแล้ว
นี่แน่
ที่จะตายบางทีเดียวตาย ทหารข้างล่างน่าจะไม่มีหรือเปล่าวะ
จิวลงไหม
อุ้ย
จิวๆลงมาระวัง เดี๋ยวพี่มันมา
ฝั่งนี้น่าจะไม่มีอะไรเราเราไปอันนี้เลยดีกว่า ตีข้างคอนเทนเนอร์เลย
ไปข้างคอนเทนเนอร์แล้วเนาะข้างล่างน่าจะไม่มีใช่ไหม
ใช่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 
จัด
ยิงถังน้ำมันใกล้ๆจะเป็นไรปะวะ
อย่าบอกนะเพื่อนแตกแล้วยิงถังน้ำมันใส่กันนี่ฮาเลยนะ ใส่ night vision ซะหน่อยดิโอ้ไม่ใส่หรอกพี่กากที่หาย night vision
มันกำลังจะมืด
มันกำลังจะมืดด้วยซ้ำ ถ้าเรือเถื่อน
จิวระวัง เนี่ยบอกเขาตัวเองไม่จะเดินตกเอง
ระวังด้วย บอกจิวบอกจิวปรับเงี้ยวลงไปข้างล่างแล้วผมใส่เอฟเฟกต์เงี้ยวให้เลยนั่นนี่
บ้าบอ จิวระวังข้างหน้า
ระวัง โอ้ยเอง
หาที่กันบังด้วย
จิวจิวอยู่ข้างหน้าพี่สองสรุปสรุปเราจะมาปกป้องน้องเลยให้น้องปกป้องเลยพี่ <laughs> ดูเราอยู่ข้างหลังน้องเขา
เออวะ นี่แหละเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าหญิงแกร่งพลังช้างไงสวยถึกและบึกบึน
เอ้ยจิวจิวจิวยิงเออนั่นแหละสวยงามพระรามแปด
จะตายหาแล้ว
สัก
จะตายหาแล้วหิวเลือดดิ
แบบ
แป๊บ เอพีสองนี่สักทักษะการเอี้ยวตัว
อีช่วยด้วย
โอ้ทักษะ ทักษะการเอี้ยวตัวพี่พี่เปียก
อีช่วยด้วย
แป๊บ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 
เอ้ช่วยช่วยจิวทันปะเนี่ย ลุกลุกยังลุกยังโอเค
ลุกเลยเลยเลย
ฮิวฮิวฮิววิ
เร็ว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 
ฮิววิตามินฮิววิตามินเลย
อยู่อยู่อยู่ใจเย็นอยู่อยู่ โอเค
ใช้วิตามินอ่ะอันเดียวมันจะมันจะฮิวเต็มหลอดเลย
ใช่ใช่จัดไปจิว โอ้ยเฮี้ยงมาแบบนี้เลย ทหารไม่คิดจะมาก็มาบึ้มเลย มีปลาทางเนี้ย น่าจะเคลียร์หมดแล้วมั้ง ใช่ไหม
ใช่เลย ถ้าเคลียร์หมดแล้วนี่มันก็ต้องอันนี้ดีวะ
แต่ airdrop ไม่มาเนาะ
airdrop ไม่มาเราเหลือตรงไหนวะเนี่ย
เหลือตรงไหนที่ยังไม่เคลียร์
เดินอ้อมอีกสักรอบแล้วกัน
ออมออม
อืม
ข้างข้างข้างล่างอ่ะเรายังไม่ได้เคลียร์เลยนะพี่มันจะมีทหารข้างล่างอยู่ซ้ายมือ อยู่ทางเรือไททานิก
อะไรอ
<laughs> เรือบรรทุกสินค้ามันจะมีโจรอยู่นั่นอยู่
จัด
มาจิวตามมันนี่ ท <laughs> หารอ้วนหนึ่งอ้วนทุกคนเลย <laughs> ทหารอ้วนเรา
กินกินเยอะไงกินเยอะกินเยอะ
ทหารกิจุไง โทธงยังไม่เปลี่ยนนะ
ทำงานอย่างกับทหารกล้าไง ไอ้กินข้าวอย่างกับทหารกล้า
ได้ดิ
ทำงานอย่างกับคนทำกายภาพบำบัด
บบัด
เออบำบำบัดเลย
ทหารกล้านี่เนี่ยเนี่ยตรงเรือบรรทุกสินค้าเนี่ยผมว่า มันน่าจะมีคนอยู่หรือเปล่า
จัดต้นจัด
ไม่มีนะ อยู่บนเคนก็ไม่มี
แล้วมันจะไปไหนได้วะเนี่ย
เออมันจะอยู่ตรงไหน
หมดแน่นะ
ถ้าหมดธงมันก็เปลี่ยนแล้วนี่
เนี่ย ตัวเดียวหาทั้งเกมมะเนี่ย
อย่าว่าเถอะ โอ้โหออกมาเถอะ
อย่าเลิกกับฉัน
ระวังตกน้ำนะจิวนะ เพราะว่ามันมันจะมีบางบางบางที่มันจะเป็นช่วงเดินนะนั่นน่ะตรงนั้นแหละระวังตก
อ้าวไอ้เหี้ยแม่งมาเฝ้าธงอะธงเปลี่ยนละ
อ้าวมันโอ้โห ดูดูจิวเดินไปถึงนู่นเลยพี่สองฆ่าได้พอดี
<laughs>
ไม่
จิวจะไปแอนตาร์กติกาอะไรเมื่อกี้นี่
ไม่รู้มาทำไม
จิวบอก
ไปไง
ฉัน มาทำอะไรที่นี่
มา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 พร้อมรับศึกจิวรีบขึ้นมา
กลับไง โอเคได้ละ
โอเคเฮ้ยแอดดับตกใส่หัวพี่สอง
เดินมาทำไมเนี่ย
นั่นน่ะสิจิว
แล้วต้องกลับไง
ขึ้นบันไดไง
ก็เดินกลับมาที่เดิม
ขึ้นบันไดมาลูก มาเรา เก็บกระสุน
สุขกันเถอะเรา
เสาไปทำไมโอเคเก็บหิวเลือดมันใช้เปลืองมากเลย
มาคนเดียว
โอ้โหมีรถตรงนี้พอดีเลยว่ะ
ขึ้นรถยิงเลยดิพี่
ใช่
ผมก็จะไปขึ้นรถยิงเหมือนกันไปขึ้นข้างหน้าได้ปะวะ
แนะนำไม่ขี่แล้วก็ถอยออกมานิดนึง
เออวะ
แล้วตรงไหน
ใช่ใช่ จิววิ่งมาวิ่งมาเร็ว
เดี๋ยวเราจะขับมา
ๆเดี๋ยวฮอมาเดี๋ยวฮอมา
มันจะมีฮอมาใช่ไหม
ใช่มีฮอมา
เดี๋ยวผมรอ
จิวต้องรีบมาเก็บเลือดเติมเลือดเติมกระสุนให้พร้อมก่อน
นั่งยิงปืนบนรถมาดีตาลิบัน
พี่ขโมยรถหนูไหม
นะพี่พี่ไม่ได้ขโมย
ให้ขโมย
เฮ้ยใครใครขับรถไปวะ
จิวไอ้นั่น
มึงจะขับไปทำไม
<laughs> โคตรโคตรปั่นเลยอะใครไหม
โอ้โหไอชิบหายเออ กูไม่ช่วยมึงละไอ้เหี้ยมาถึงก็ป่วนกูเลย
ขโมย
เพื่ออะไรวะ
เออโคตรปั่นประสาทมาหรือยังเนี่ย
หลังหลังหลังกิ้วหลัง
เฮ้ยมันมาหลังมันมาหลัง
หลัง ช่วยช่วยพี่ด้วยเออตรงนี้แหละ
มันเติมเลือดไม่ได้อะเติมเลือดไม่ได้
อ้าวก็เต็มแล้วไง
มันเต็มเราจะเติมได้อีกเหรอ เฮ้ยผมจะไม่เก็บกระสุนนี่ว่า โอเคเก็บละ อ้าวรถหายไม่ทันละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอามันมาหลังเหรอ
ใช่หลังหลัง หน้าหลังมีหมดเลย
มีป่ะทางนี้ อาจารย์เอตัวเอง
นี่ไง
มีป่ะเฮ้ยพี่พี่พี่ข้างหน้าข้างหน้าฐานทัพ
หน้าหน้าหน้า หน้าหลังแม่งมาหมดอะ
นี่นี่ เอ้ยลืมเปิดเลเซอร์ไม่เท่เลย
ดูแลกันดีๆเด้อ
มาดิไม่มี ออกมาให้หมด
จิวดูอยู่
ไปยิงอะไรวะเนี่ยไม่ได้กดยิงเลย
ข้างหน้าก็ไม่มี ข้างหน้าก็ไม่มีไม่เห็นเลย หน้าฐานอยู่ไหนหมด เอ้ามันไปไหนหมดโจรนะ
ไปไหนกันหมดวะ อย่าบอกนะว่ายังไม่มากำลังเดินทับกันมาอยู่
นี่ไงนี่ไงเห็นแล้วพี่
ไงได้ยินเสียงปืน
มันกำลังเดินมานี่ โอเคผมยิงตายละ มันน่าจะบั๊กหรือเปล่าวะพี่พี่เดินออกมาหน้าฐาน ตกใจเลเซอร์พี่สองนะ
นงเล่งนงเล่งนงแกละ
โอ้ยเหี้ยตาลิบัน
อุ้ยมาแล้ว จิวจิวถอยมาจิวถอยมา
ถอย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 จิวไอ้นี่ถอยถอยถอย
ถอยมา วิ่งมาวิ่งมาเร็วๆเอ๋
เอาไอ้นั่นไม่ถอยเอาไอ้นั่นไม่ถอยเดี๋ยวก็ตายจิวจิวจิวหาที่หลบจิวมานี่มามานี่โอ้ยเหี้ยมาเยอะเกิน
ปล่อยมันปล่อยมัน
โอ้ไม่โอ้ไม่โดนบุกแล้ว
โอไมวะมูชินไดลือข้าวเหนียว
โอ้โดนบุกแล้วโอ้โหเยอะเกิน ยิงมัน
เฮ้ยหลังก็มาหลังก็มี
น่าเอ้า ใครปล่อยไอ้นี่หลุดหลุด
เหี้ยเหี้ย เหี้ยเหี้ย
จิวจิว
เหี้ยใครปล่อยไอ้นี่หลุดมาวะ
เนี่ย
จิว
จิวรอดไหม
ลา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 
โอเค
จิวรอดเฉย
เออจิวรอดเฉยแม่งผมแทบจะตาย
เออโดนทั้งหน้าทั้งหลังเลยเมื่อกี้
เขาแทบสุด
มากันเป็นเข่งเลย
มาเป็นประทูเลย
นี่หมดแล้ว
โอเค พี่เราเคลียร์เสร็จแล้วจบกลับกลับ
หมดนะ โอ้ โอ้โอ้
ไปเราเคลียร์จบแล้ว
วิ่งแล้ว ไปจิวไป
มาเราวันนี้เราก็ทำภารกิจเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมนำมา บุกฐานโจรอยู่ท่าเรือนะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย ไปแล้ว
นิ่งหนองนิ่งหนองนิ่งหนอง
นิ่งหน่องนิ่งหน่อง <laughs> ขึ้นคอปเตอร์